ทุกคนอย่าตกใจเด้อเพราะเราจะเว้าเสียงค่อยมื้อนี้นะ
มื้อนี้เป็นวันเกิดของไผอยู่
เป็นวันเกิดของเอื้อจานั่นเอง
นี่เนาะเฮามาซื้อเค้กให้เอื้อจาเนาะนี่ก็คือที่น้องยูมาซื้อก็เป็นก้อนแบบนี้ที่น้องยูมาซื้อให้เอื้อจา นี่เขียนคำว่า บาย บายน้องตุ๊กก็มาด้วยทุกคนนี่มีเอื้อคำด้วยนี่ โอ้ยมื้อนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นมื้อนี้เป็นวันเกิดของอาจารย์เนาะ
ทุกคนเค้กเละก่อน จะมาเฮ้ยช่วยมิเอาเทียนช่วยมิ ไปดิโอ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you
อะไรเนี่ยแกนตา
หัวกุดนี่นี่นี่
เบิ่งเนาะทุกคนเพื่อที่น้องแฝดจะสะพาย ปาดปาดไปน้องจ๋าอาจจะเจอคำ
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง
น้องแฝด
บอม
ยูทุกคนอย่าตกใจเด้อเพราะเราจะเว้าเสียงค่อยมื้อนี้นะ
มื้อนี้เป็นวันเกิดของไผอยู่
เป็นวันเกิดของเอื้อจานั่นเอง
เพราะว่าเอื้อจาเพิ่นมาแต่เวียงอยู่
แม่นเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดของเอื้อจาเนาะเอื้อจาเพิ่นได้มาแต่เวียงจันทน์มาหาอีพ่อกับแม่ เพิ่นจะมาฉลองวันเกิด แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าน้องแฝดจะเอ็ดวันเกิดให้ ถึงแม้น้องแฝดจะบ่มีเงินก็ตามน้องแฝดก็จะมีของขวัญเซอร์ไพรส์เอื้อจา
เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเด้อ
อยู่เด้อ จะไฟวันเกิดตอนนี้เฮาเว้าคอยอยู่แต่ว่าเพราะเอื้อจาก็บ่ฮู้เนาะว่าเฮาจะว่าเฮาจะเฮ็ดวันเกิดให้เอื้อจา ดีใจ
ตอนนี้บอมกับยูก็ได้มาอยู่ในเฮือนเพราะว่าเอื้อจาเพิ่นกำลังแต่งกินอยู่
มารีมารีอยู่
มา มารีเฮ็ดอยู่
มารี มารีเปิดคลิปได้ทุกคน เพราะว่าเนาะตอนนี้น้องปอมกับน้องยูก็ไปเวียกมาไปเก็บยางพาราออกเมื่อกี้นี้เด็กเติบ
เพราะอืมเฮาไปมื้อนี้ก็เอาออกยางออก
เอาเอายางออกเอายางออก
เอาเอายางออกดึกเติบไปเนาะประมาณหกเจ็ดโมงหกเจ็ดโมงตอนแลง
เดี๋ยวเราก็สิไปปึ้งว่าน้องแฟดจะซื้อหยังมาสะพายเออจาเด้อตอนนี้น้องแฟดลบๆลีๆย่านเออจาฮู้ถ้าน้องแฟดเว้าคอยเกินไปก็ขอโทษนำทุกคนหลาย
ขอโทษเด้อ
เพราะว่า
บอมกับยูกะสีอัน ตัวเออจาว่า
ๆทำไมเธอเว้าแรงจัง
เออบอมกับยูอะสิตัวเออจาว่าว่าบอมกับยูสิไปขายยางนำอีแม่
แล้วน้องโยมกับน้องยูจะไปตลาดถึงจะไปตลาดก่อนจะไปซื้อ เพราะว่าก็บ่ฮู้ว่าร้านเพิ่นจะเปิดบ่จะไปซื้อหยังเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นดึกแล้วจานหานปิดอยู่อย่าไปเบิ่งกันว่าน้องยูจะซื้อหยังให้อาจารย์ไป
ตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็มาฮอดที่ห้านแล้วเนาะแล้วเฮาก็มาบึ้งว่าน้องบอมกับน้องยูจะซื้ออย่างให้เพิ่นตอนเลือกนี่ลืมเลย <laughs> เมื่อกี้นี่มาให้เฮามาซื้อเค้กให้เอื้อจาเนาะนี่ก็คือที่น้องยูมาซื้อก็เป็นก้อนแบบนี้ที่น้องยูมาซื้อให้เอื้อจา นี่เขียนคำว่า จะบ่มุนเด้อนี่จะให้เอฟ Happy Birthday ฮักเด้ออาจารย์แต่ตัวคำว่าฮักนี่จะมืดหน่อยนึงเนาะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาห่อกลับไปแล้วไปหาอาจารย์เนาะนี่ยังเว้า
เดี๋ยวเราก็สิไปเซอร์ไพรส์เอจาอยู่ที่เฮือนเลยเด้อทุกคน
ตัวเอจาอีกได้ทุกคนว่าออกมานอกออกมาเอาเครื่องให้อีเมอยู่ส่วน เราไม่ได้บอกเอจาว่าจะมาตลาดเนาะ
ได้เงินแม่
อ้าว
เป็นก้อนหนึ่งห้าสิบพันเนาะ
ก้อนหนึ่งห้าสิบพัน
ขอบใจเด้อไปกลับบ้านเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำซ้ำทุกคนมึงแม่บึ้งเครื่องเขา
ยังบ่ทันได้อาบน้ำซ้ำคือเราไปเก็บยางมาแล้วก็เลยมาเลย
วางแผนเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ไปลาบลื่นขนาดเนาะน้องวอมเนาะ
อาบลื่นผู้ร้านเออจ่าสงสัยตะกัวต้องสงสัยหน่อยนึง
เดี๋ยวไปพอกันอยู่ที่งานตอนเอจากำลังเพอเพอๆเนาะนี่เขาก็สิเข้ามาหาอาจารย์ก่อนเนาะบายบายน้องตุ๊กก็มาด้วยทุกคนนี่มีเอ้ยคำด้วยนี่โอ้ยมื้อนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นมื้อนี้เป็นวันเกิดของอาจารย์เนาะน้องแฟดบ่มีหยังจังไดพี่จ๋า
ไม่มีจริงเหรอ
อืมบ่มีแท้ก็อาจารย์เฮาบ่มีเงินจักกีบสิซื้ออันเดอให้เจ้าก็บ่ได้อันเดอเลย
มีเพียงพอความพ่อแม่
บ่น้อยใจที่บ่มีอันเดอเฮอ
พอแล้ว
บ่น้อยใจที่บ่มีอันเดอเฮอ
มาหลังนะ
มื้อนี้เอ้ยคำมาปิ้งปิ้งเป็ดเนาะเฮาเอ็ดปิ้งเป็ดกินนำกันมื้อนี้
บออยู่เงินอยู่เงินนั้นบ่ได้นึ่งข้าวก็เลยมาลอกกินข้าว การประหยัดเงินการค้ามันก็เลยใช้วิธีประหยัดเอาบ่แม่น
รอกินข้าวยามไปเลย
เดี๋ยวเฮาสิให้อาจารย์แต่งตัวกินข้าวกันเนาะเพราะว่าเป็นเจ้าของวันเกิดก็ยังบ่ทันอาบน้ำปะนี้
เจ้าของวันเกิดจะเฮ็ดเวียกเอง
ได้เป่าเค้กจักเทื่อวันเกิดได้เป่าเค้กส่งเทื่อ
มื้อนี้ก็บ่เป่าดอก
เนาะ
ยันตุ้ย
เป่าเอง
แต่บ่มีเงินซื้อบ่
เอาเทียนไข่มาปักเพื่อเป็ดแล้วก็เป้าเอ้ย
ได้ได้ได้ไปซื้อเทียนก่อนสั่นโอ้เงินเงินก็บ่มีเนาะ
ก้อนก้อนละพันก็พอแล้ว
เมื่อกี้นี้น้องอยู่ไปเฮือนครัว เมื่อกี้นี้ไปว่าเฮ็ดให้อาจารย์น้อยใจน้อยหนึงนะแต่ว่าบ่เป็นหยังจะมีสะภัยตอนที่อาจารย์ดีใจอาจารย์เพิ่นก็หงายหงอยไปน้อยหนึงเลยที่น้องอยู่ว่าน้องอยู่บ่มีหยังให้อาจารย์แล้วก็บ่มีเงินบ่มีหยังบ่มีเค้กบ่มีหยังบ่มีหยังจักสิ้นเพราะว่าน้องอยู่กับบ่มีแท้
ค่อยๆเด้อทุกคน อย่าให้เอื้อยจาได้ฮู้ยินได้ น้องน้องยูตั้งใจเฮ็ดให้เอื้อยจาสุดๆเลยมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเฮาในค่ำคืนนี้ ตื่นเต้นหลายทุกคน เป็นผลงานแรกที่เซอร์ไพรส์เอื้อยในครั้งแรก และเอื้อยก็มาเฮ็ดวันเกิดอยู่บ้านเป็นครั้งแรก เพราะว่าน้องยูก็ฮู้จักวันเกิดก็ตอนแบบแบบน้องยูมาอยู่มหนึ่งแล้วน้องยูมาอยู่เฮียนอยู่มหนึ่งเอื้อยก็ไปจากดองซานไปอยู่เวียงจันทน์แล้วเพราะว่าเพิ่นเรียนจบ ตอนนี้น้องยูก็ได้อยู่มเจ็ด แต่อาจารย์ก็ กลับมาอยู่แต่แบบแบบว่าวันเกิดของเพิ่นเพิ่นจะบ่ได้กลับมาแบบกลับมาแบบวัน วัน วันประเพณีลาวจังซี่เพิ่นจะได้กลับมา วันปีใหม่ลาว วันวันปีใหม่สากลจังซี่เพิ่นกลับมา แต่ว่าวันเกิดส่วนน้อยเพิ่นจะได้มา ปีนี้น้องยูตั้งใจเฮ็ดให้เอื้อยจาสุดๆเลยทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันว่าผลงานคืนนี้ของเขาจะเป็นจังไดเพิ่นมาแล้วคำก็ลงมือจะตัดตอนเป็ดแล้วเนาะ
ปิ้งเป็ดเนาะปิ้งเป็ดเลือดแปลงเป็ด เมนูอยู่บ้านเฮานี่คันแบบมีงานอะไรก็แบบ ปิ้งเป็ดสุดยอด
สุดยอดแหละความความความปิ้งเป็ดนี่
ผ้าเข้าดีเออมีดนี่เข้าดีเนาะ
มีดอีพอเด้ มีดประจำตำแหน่งก็นี่ขึ้นไปสวนยางทุกมื้อก็นี่
ว้าย
บ่บ่แม่นอันเดิมเนาะทุกคนคันคันคันเห็นว่าตอนเป็ดยังเต็มถ้วยแล้วไปฮอดเฮือนแล้วเหลือสามสี่ตอนเฮาก็ไปอู้คำกินอยู่นี่ท่า <laughs> กินอยู่นี่หมด
ได้ยินเด้อ
ได้ยินเด้อโอ้ยบ่หาว่าได้ยินเฮาตั้งบอกให้เจ้าฮู้เลยว่าเฮากินหมด
วันนี้วันเกิด จ่าเนาะ ครบรอบ
ครบรอบ
ถ้าได้ปีก็ต้องเอา
จักปีอาจารย์เอาสิบ สิบสองปีเนาะ เออสิบห้าปีก็สิบห้าปี แล้วเอาเลขหนึ่งออกเนาะ
เลขสองมาใส่ หรือว่าเลขสี่ก็ดี คือยานตอนปิดขาดเนาะฟันผมไม่ได้ย่านฟง
อุ้ยผู้ใดมาอุ่น
อีพ่อ
พอดีเนาะ
เดี๋ยวเราตัดแล้วเราจะได้ขึ้นไปเนาะตอนนี้เอจาก็กำลังอาบน้ำอยู่ ให้เพิ่นแต่งตัวงามๆก่อนมื้อนี้ นี่เราก็รวมตัวกันกำลังจะมากินข้าวแล้วเด้อทุกคนนี่ รวมตัวกันออมแล้ว เปลี่ยนเครื่องอยู่เปลี่ยนเครื่องอยู่ เอาเสื้อเอาเสื้อเอาเสื้อ ตอนนี้เราก็อยู่มาอยู่บ่อนเก็บขี้เหงื่อ
เก็บขี้เหงื่อ
ห้องเก็บขี้เหงื่อได้อันนี้ผมเป็นห้องนอนเลย อีเม่ตกใจหมดอีเม่มาทุกคนเนาะตกใจหมด แม่ แม่ โอ้ยน้องบอมทำไมเป็นคนแบบนี้
แม่แม่อย่างน้อยห้องอีแม่บอกมาเบิ้งเครื่องอีแม่มาเบิ้งเฮาเดี๋ยวเด้อแม่เด้ออีแม่เข้ามาเด้อเสียบเค้กเสียบเทียนเด้อเสียบเทียนเด้อไว้ไว้เทียนเทียนเทียน ไวไหมไวไหม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกันฉันมือนี่มาเร็ว ไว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 เอ็ดคอย ทุกคนเค้กเละก่อนเขาจะมาจะมาไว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 ตื่นเต้นนะทุกคนตื่นเต้นเอากระเทียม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 โอ้ยผมคอยคอยจะได้ยานเป็นแบบเมื่อกี้ดีกว่าอ้ายอย่าเอาออกเลยแม่เอาออกเลยแม่ เอาออกบ่ได้จับแบบนี้เออเขาจับแบบนี้ยกโอ้ยทำให้สลัดเลยนะบอมทำหัวเค้กพี่จ๋าของฉันขุดไว้ครั้งหนึ่ง โอ้ยบอมมาต้องจับเถอะ แม่ อีแม่มาเบิ้งเครื่องให้เราจะแม่ ไตแหงจ้าเดี๋ยวชุดไปหนึ่ง อย่าฟ้าวไตแหงเด้อ บอม ตื่นเต้นแล้วเป็นอย่างนี้ แม่อีบอกเอ็ดหัวเค้กเมียแม่บอกแม่มันเอ็ดหัวเค้ก มันเอ็ดแต่มันมากนี่แหละหัว ให้คุณแม่เป็นคนจับแม่ไม่ได้บอกให้แตะเขาบอกแม่จับ เลยเออจับไม่ทวงนี่แหละ เออจับดีๆได้ไหม ไปมอดก็ได้บ่มอดบ่มอดก็ได้บ่มอดไหนบ่มอดก็ได้ บ่มอดก็ได้กล้องกล้องเฮามันบ่จับ นะเดี๋ยวจะออกไปพร้อมเลยเนาะทุกคน ยังยังให้เพื่อนมา ไปมาเลยมาเลยมาเลย เอาละ Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาลูกคุณแม่ ไม่เอา อยู่ครบหน้าครบตากันแบบนี้ตลอดไป
ได้เงิน
เงินทองไหลมาเทมา
เอาแม่กระโจมแม่แม่
แม่พ่ออยู่ดีมีแหงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเงินคำไหลมาเทมาสุขกายสบายใจนำลูกได้อยู่นำลูกนำบ้านตลอดไปเด้อแม่กับพ่อเด้อจ้า
ไกลแล้วไกลยามแล้ว เย้
หัวเค้กขาด
อีบ๊อบไอ้มังกินอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขา เขาบอกว่าเอ็ดค่อยๆเด้อ เขาบอกว่าเอ็ดค่อยๆเด้อเอ็ดค่อยๆเด้อมันเอ็ดมันมันจีกมันจีกหัวหัวเค้กขาดกูเฮ้ยหัวเค้กกูขาดแล้ว แล้วเอาเทียนเสื้อเอาเทียนเสื้อมือไปไปแตะอันไปแตะขอบดอกไม้เทียนฮั่นโอ้ยนอจากแม่นมือ
ปลาแก้วนี่
กินเลยป่ะ กินข้าวกันเนาะค่ะที่ให้สีเค้กเดี๋ยว
กินข้าวก่อนเลยเราจะมาซีมเค้กเนาะเรากำลังเริ่มมือกำลังลงมือเริ่มกินข้าวเนาะอันนี้ก็เป็นน้องตุ๊กและเออคำนี่
กินข้าวกินข้าว กินข้าวเด้อ
กองรุ่นใหม่ค่ะสั่งกองรุ่นใหม่ด้วย
เอาเอาข้าวกันกล้องมาจับเลย
อัน
ซื้อให้คุณใจ
ไปไปไปเก็บยางไปเก็บยางแล้วน็อตมันออก อีบอมมันยกขึ้นแล้วน็อตออกแล้วมามาเริ่มเริ่มกินข้าวเริ่มกินข้าวอย่าซีเรียสค่ะอย่าซีเรียสค่ะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่สาว
แม่เด้อ
กันหนาว
นี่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 
แซ่บเนาะยังไม่ได้กินกับแซ่บเนาะ
เรื่องกันได้
แบบว่าบ่ได้แก้วเนาะของเรา
อันนี้มันไม่จับกระดาษที่ข้างเลย
ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวแล้วแล้วเนาะทุกคน มาดู หมดเลย ป้ากระดูกไอ้อูคำไล่กับมู
อย่าทำร้ายฉันอย่างนั้น
เรายอกเรายอกเนาะ มีของน้องอยู่กับน้องน้องตุ๊กเลยเอ็ดยัดเธอคงเธอเป็นไอ้อูคำคนเดียว <laughs> หาจึงได้กินแต่ตอนน้อยว่าสินะ
ทำไมยังวะ วันเกิดแต่ว่าได้แต่งได้เมียน
ไม่ใช่ เรากำลังถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวเราก็ยังสิมีเค้กก้อนนี้อยู่เด้อทุกคนนี่ค่ะยังสิเอ็ดเค้กเอาเค้กก้อนนี้ไปนั่งกินสุ่มกันอยู่เตาไฟเนาะเดี๋ยวไปพอกันอยู่ที่เตาไฟเลยเพราะว่าจะไปกินแล้วไปข้างเตาไฟอยู่ เดี๋ยวบรรยากาศตอนนั้นก็อบอุ่น อบอุ่นย้อนเตาไฟได้ <laughs> Happy Birthday ฮักเอื้อยจ๋าเด้อ อันคำว่าฮักนี่เขาจะเขียนซ้ำไปซ้ำมาก็เลยว่า เขียนคำว่าฮักนี่บ่ออกเลยทุกคน ตอนนี้เอ้ยจาก็จะเอาเค้กไปปาดแล้ว
ขออ่านกันทุกคน Happy Birthday
ฮัก
เอื้อยจ้าเด้อ
<laughs> คิดต้องการสองคน
แต่ตอนนี้อ่านเขากระเป๋าเค้กแล้วแล้วก็กินข้าวสามัคคีรวมกันแล้วแล้วเนาะ แล้วน้องจ๋าสิเอาเค้กลงไปสู่อัน อ่า แขกกินอยู่ทางลุ่มเนาะเพราะว่าเราสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศที่กินอ้อมกองไฟ จะนึกถึงอ่าบรรยากาศเก่าๆสมัยตะกี้ที่บ่มีไฟฟ้าเนาะย้อนยุคเลยเนาะเพราะว่าอัน บ้านน้องจ๋าจะบ่มีไฟฟ้าเนาะต้องขอโทษขออภัยอ่ากับทุกคนเด้อเพราะว่ามันอาจจะมืดไปเนาะ
มีรถกับผมสไตล์นะอะไรเนาะยังยังบักโน่
ไอ้ผมนามา
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะทุกคน
กีผมมาเลย
เห็นรูปจะภาพภาพสภาพตัวเองไปเลยจ้อยให้จ้อยมาให้ซิ่งได้ถ่ายรูปของเขา อีตูนั่นแหละแม่นติดตุยนะติดตุยแล้วก็ เห็นพากันหัวเกือบตายพากันมาบักโน่ทำมา
ดูค่ะ
ถ่ายอยู่เฉย
ยูทูบเบอร์ยินแต่เสียงเขา
บักโน่ทำไม่น่าถ่ายเลยบักจ้ามึงบอกฮู้ดอยอ่อนมึงเห็นบอกมากูเป้านะ งานมันเกิดนะ
อีตุกสีเยอะก็เอาคำฮะ
ใช่จักโลเนี่ย
สามสิบแปด
สี่สิบแปด
สามสิบแปดโอ้ยนี่นี่ตัดเค้กแล้วสามสิบแปดโมเมนต์สี่สิบแปดค่ะสี่สิบแปดคอยตุยแล้ว เออสามสิบแปดยังบ่ฮอดซะนะเออ
กูว่า
สามสิบเจ็ดกันยังเกือบบ่สามสิบเจ็ดปลายใกล้จะฮอดสามสิบแปด
เช้าที่เราก่อน
อ้าวมือวันเกิดเอ้ยเด้เอ้ยชะอันเอ้ยเอ็ดนะ
น้ำหนักสี่สิบสามโลกินอะไรก็บ่ตุ้ยกินอะไรก็บ่ตุ้ยกินแค่กินมา กิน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  เอามาขึ้นตอนเราเรียนปีสาม
ให้เราตัดช่วยไหม
ฮอดห้า
เออจ้ะให้เราตัดช่วยไหมตอนวันเกิดเราเราได้ตัดน้อยเดียวนึง
เอาไปสี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบหกเลย
เออ เอาไหม
เอาพวกเมียกินน้ำกันพวกเมีย
ขออนุญาตที่บออ่ะป้อนเค้กออมเนาะเพราะว่าเนื่องจากออมเป็น
ตอนนั้นห้าสิบแปด
เอาตอนนั้นอันได้เรียนปมเดิมมหนึ่งมมสองแล้วเฮาหันไปเรียนยอมไปเรียนอยู่ปีวะ
ปีที่หนึ่ง
เออละประมาณว่าถามว่าเขาปันน้ำหนัก
อิวคำอันอิวคำสี่สิบห้า
เออ
ใจห้าสิบแปด
ทำไม
เฮาสิจ้อยเลียวๆนะเฮานะ
เบิ่ง
บ่เฮาหักกับฮูว่า แม่แม่เฮาหรือว่าจุ๊บจุ๊บ
เออจ้าเอาดีๆได้อจ้าอยู่นะบ่ครบคนได้
ก็น้อยๆแม่
ห้า
ผู้ใดแรกโชคดีสุดๆเลยไอ้ไม้โชคดี
อันนี้หกสิบหกสิบสี่
เออส่งกินจ่าเลย
ไอ้หกสิบสี่
แซ่บอยู่เด้ เอาฮักเมียวะ
บ่บ่กินเอาบ่กิน
เอาฮักเมียหรือบ่ฮักเมีย
ฮักแท้
หลายคนนี่บ่จ้า
จ้าได้วันนี้หน้าวันนี้
แต่วันนี้จะได้เงินแท้วันนี้นะ
ส่วนยางมือส่วนเราก็ยังมอบพวกเมียเราไปขีดมือ
แม่ คนละเล็กคนละน้อย
ไปถ่ายกันเด้อเข้าเมืองเด้อ
เอาตัวน้อยมามีแต่ครีมแล้วครีมได้ห้านผู้เดือห้านอยู่หน้าเหียนว่ะ
เออ
ใส่ครีมหน่อย ครีมนกเลย
เฮาสิตุ้ยสิจ้อยเนี่ยมันมันมันเบิ่งอยู่ที่ส่วนสูงคันว่าส่วนสูงเฮาบ่สูงไล่กะน้ำหนักเขาก็บ่ต้องไล่
ต้องเปลี่ยนอยู่สร้างคู่ คันมันคันมันน้อยลงมันกระเบื้องมันกระโบเตี้ยมันเด้อ
ห้าสิบสามห้าสิบเอ็ดห้าสิบสาม
บ่ไปบ่มาเด้อซึมจะลอย
ต้นเปลี่ยนสร้างคู่ห้าสิบเจ็ด
แซ่บตัวนี้นะ
โอ้ขอบใจขอบใจเบิ่ง
บำรุงบำรุง
ปานนี้กูว่า
เขากับปานในกับเค้ก
กินใช่ไหม
แค่เราบอกบ่มักเค้กเป็นคนบ่มัก
ตัดผมตัวเองซะตุก
บ่มักเค้กแต่คณะเป็นพวกปั้นสาขอกสาเขียวอันใดอยู่
นะ
อืมใครบุบานเห็น
ว้าวอะไรเนี่ยแกตา
ก็มีคำ
หัวกุดนี่นี่นี่
เบิ่งเนาะทุกคนเพื่อที่น้องแฝดจะสะพาย ปาดปาดไปน้องจ๋าอาจจะเจอคำ
บ่คิดเลยว่าต้องคิดเลย เรื่องนั้นไว้ไว้ประมาณอีกประมาณสาวปลายปีก่อนเด้อเขาจึงสิซื้อเฮ้อ อีกหน่อยพัดว่าทอดสาวปลายปีแล้วยังบ่ซื้อเฮ้อ
ยืมมือดูค่ะเด้อ
อู้ลายแฮะ
เนี่ยเส้นทางโอ้ย
พี่อูคำกลับเมื่อต้องไปลดน้ำหนักก่อนนะ จึงเข้านอนนะ
ไปดวงนั้นแหละ
แบบเขาตุ้ยแล้วแบบ มันตุ้ยข้ากับตุ้ยนาค่ะน่ะแล้วแบบแค้นเขามันบ่เยอะแล้วอันนี้เขาบ่เยอะมันคือปุดิโอเลย คือแบบนุ่งโซ่คาซันเห็นบอกบ่เห็นเขามักนุ่งโซ่คาซันน่ะข้าเขามันเยอะบ่ส้มส่วนเขาก็เลยบ่นุ่ง
อ่ะมันใหญ่ใหญ่เต็มเลยเนาะ
อืมข้ามันง่ายแบบ
เต็มส่วนเลย
คันตุ้ยคืออีอ่อนฮันเซอร์คันนุ่งเสื้อกามนี่ย่างนี่บ่ได้นะ ให้ก็แค้นแค้นกับแฮนี่ทู่กันนะ ให้เราบอก ออกรุ่นแล้วนะ
ไม่ไม่ดูอันนุ่งสกามหน้า
อันนี้จะเป็นเค้กน้องยูน้องปานให้น้องยูมีคำว่าฮัก
เลยนะแดง
คำว่าฮักโอ้ขอบใจเด้อ
ลุงเสียงน้อยกันไปเวียงละกันไปนอนติดมันกันมันบ่เห็นมันบังเขาหมด มันพนุ่งเสียกาม
คุณแม่ล่ะ โอ้รู้แล้วคุณแม่ก็จะกินน้ำพี่จ่าเอง
โอ้ยแต่บ่ได้เฮ็ดหยังแฮงกิน หลายบัดนี้นะ
อ้าง เอฟ ซี หลายคน
นั่นนะ
อันอ่อนเบิดก่อน
เป็นอะไร
ก้อนห้าสิบว่ะ
เออ
ห้าสิบก็ประมาณ
เอาบุกเมย์เด้
ร้อยกว่าบาทเนาะ
เค้กนี่ก้อนนี้ร้อยร้อยกว่าบาท
กินน้อยนึง
บ้าน
คำนึง ชอบกินว่านบ่ได้ กินได้แต่น้อยเดียว คำนึงสองคำก็พอ
เป็นบ่บ้านตื้อ
เป็นนี่แหละ
เนี่ยมีงับได้ทุกอย่างเลย
แม่ต้นต้นมันเจือนเคลื่อน
อร่อยกันไหมเค้กวันนี้
อร่อยมาก
โบเจ้าของเจ้าของเค้กกะสิบ่ถามก็บ่เนาะ เจ้าของวันเกิดบ่ถาม แซ่บเนี่ยเราไปซื้อก็ต้องแซ่บแล้วเนาะ
แต่ว่าอันนี้เยอะผมมั่นใจเอา
อันนี้เยอะมันเฮ็ด
แม่ก็ได้กลับมานะพอ
เฮ็ดลิ้นจือนี่ดอกซ้ำนี้
แม่นละตอนนี้ดึกเติบทุกคน
อันนี้น้องจ๋าสิปานให้แม่อ่ำเพราะว่าแม่อ่
แม่อำกินหวานบ่ได้
ได้
แล้วบ่มันออกหันแล้วมันต้องมันมีขี้ดิน
กินของเอ้ยจ้า
อีกมันจังออก
เดี๋ยวของสิแบ่งให้อ่า อันนี้ให้น้องบอม อันนี้ให้น้องยู เอาแต่อันนี้ให้น้องการ์ตูนให้ ให้น้องแจ็ค ปลา
เงียบคอ
ป้านี่น่ะบ่วงนี่จำไหม
ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวเราสิลงมือกันกินเค้กกันเนาะ อันนี้ก็คือโต๊ะกองไฟวันนี้นะป้าตัวโบเอ็นฮอตกองไฟ
หนาวเด้ จะองศาตอนนี้นะเบิ่งดู
ตอนนี้ หนาวเนาะทุกคน เพราะว่าที่ล้องซันพาพายุหนาวเริ่มเข้าแล้ว เราก็ได้มานั่ง
มือดองให้บุพางานมาบ่
จักเด้ของเฮา
มื้อเช้านี่สิบแปดองศาเขาเบิ่ง
บ่ตัว อยู่สำเนือแห่งบ่ว่าเลยเนาะ
สาวซ่องสาวซ้ำนี่
นี่แล้ว
ป้าไปใส่ส้มบูนฮะน่ะ จนว่าสิบโมงฮะยังสิบหกองศา
ไปใส่ส้มบุญนี่คันว่าขี่รถจักรนี่ เดือน
สิบเก้าองศาตอนนี้
ตอนนี้สิบเก้าองศา
ซ้ำตอนเช้ามื้อเช้า
คือบ่ฝากไว้ให้มัน
ทุกคนตอนนี้ ผู้คนอยู่ที่มาร่วมงานวันเกิดของเอจาก็ได้กลับไปหมดแล้ว เป็นจังไดมื้อนี้คือมาเอ็ดฮักเอ็ดสอีสะออยแท้
บอกเลยว่าน้องจ๋าบ่ฮู้เนาะว่าสะพายอีหลีเลยเพราะว่าอัน อ่า อ่าอีแม่กับอีพ่อเนาะ ไปขีดยาง เอ้ยไปเอายางออก
เออไปเก็บยาง
เก็บยาง แล้วก็จะมีน้องบอมนำไปนำแล้วก็น้องยู่ไปเนาะน้องจ๋าอยู่เฮือนก็คือเฮ็ดเวียงเฮือนแล้วก็ ค่าอันค่าเป็ดเฮ็ดปีปิ้งเป็ดท้า แล้วเขาเจ้าไปเอายางออก เอายางออกแล้วอ่า พ่อกิกับแม่อ่ำ แม่นเอายางไปค่ายส่วนน้องแฝดสิกลับมาบ้านเนาะกลับมาแล้วเขาเจ้าครอบน้องจ๋าว่า เดี๋ยวเขาสิขึ้นไป ส่วนอย่างอีกเดินลืมเครื่องอีแม่เป็นเวลาประมาณ หกหกโมง
หกโมงห้าเจ็ดโมง
หกโมงห้าเจ็ดโมงเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า อ่า ส่วนยางของอันพ่อกีเนาะ มันเป็นของน้องจ๋า
เป็นของอีพ่ออีกของเขา
ส่วนยางพ่อกีจะอยู่อันถึงภูเนาะ อ่า เวลาเขาขึ้นไปค่ำๆเนาะมันสิเป็นตะยานแล้วน้องน้องจ๋าก็ไม่อยากให้ขึ้นไป แล้วเขาเจ้าก็บอกว่า เขาเจ้าสิขึ้นไปออกเครื่องเนาะก็ถ้าโดนเติบได้เป็นเวลาประมาณสามสิบนาทีทุกคน อ่าพ่อกีกับแม่อ่ำไปค่ายยางมาแล้ว แต่ว่าน้องจ๋าก็เห็นอ่ะน้องแฟดมาเนาะก็เลยถามว่า เอ้า เพราะอีแฟดอยู่ไส เนาะ เราก็ว่า เอ้าเขาจะมาแล้ว น้องจ๋าว่าบ่บ่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าขึ้นไปเอาเครื่องอีแม่เขาเจ้าลืมเครื่องอีแม่มา แล้วอัน น้องจ๋ากับบ่ฮู้แท้ๆเลยตอนนั้นเนาะ พอกี้ก็ว่าเออจักหน้อยพอ พอเป้าหมดแล้วเขาก็มาพอจมหมดแล้วเขามา
งูตัวนั้นสวะ
โมโห
อีก คือดองงู
แล้วอ้าวมีอย่างมาว่าอย่างสิ น้องจ๋าก็ ผู้ดีอ่ะน้องจ๋ากระทายเนาะว่าอ้าวบ่มาจากเทือบัดนึง จะมีน้องอู้น้องอู้ลองสารมากับน้องตุกตาเนาะ มาก็ถามเอ้าแฟดไปใส่น้องจ๋าก็ว่า ออกไปเมื่อกี้นี้ผู้ดีอ่าเขาเจ้าลืมเครื่องอีเมลอยู่ส่วนอย่าง น้องน้องอู้กระท้าจะโดดเติบได้ น้องจ๋าก็เลยแสนห้า แสนห้าแล้วบอกว่าไปอาบน้ำ บูแท้ๆแต่ว่าอันไปซื้อเค้ก
ไผสิมาเนาะไผสิเข้ามาเนาะในเมื่อว่าเซอร์ไพรส์เขาก็เอาไปพูดเลยแหละตอนมาก็ต้องปิดบังเมียนอีกได้
อ่าสำหรับเค้กกะ
ยังตอนเฮาอันทามจะว่าเฮาบ่มีอันเดอเจ้ารู้สึกจังเลยตอนนั้น <laughs> หงอยไปเลยจะไหมล่ะ
<laughs> บอกก็ธรรมดาก็ฮู้ว่าแบบน้องบ่ทันเฮ็ดเวียกเรียนบ่จบสินะก็บ่ได้แบบว่าอยากได้อ่าเค้กบ่อยากได้วันเกิดอันของขวัญอีหยังเด้
เห็นว่า
อืม
อืม
อืมอืมก็รู้สึกดี
ดีใจเด้ <laughs> มื้อหน้ามื้อหน้าละอันมื้อหน้าละซื้อเสื้อของคำมื้อเฮาเด้อ
<laughs> สำหรับเค้กกะน้องจากะขอบใจน้องบอมและน้องยูเนาะแล้วก็แม่อ่ำและพ่อกิเป็นเจ้าภาพมื้อนี้
แม่นว่ะ
อืมเป็นอีแม่
เออ
<laughs> มื้ออื่นเช้าน้องจากะสิกลับลองเอ่ยสิกลับเวียงจันทน์
สิกลับลองซานแล้ว
กลับเวียงจันทน์
เออ
น้องจ๋าสิไปเวียงจันทน์เนาะเพราะว่าขาดเวียกลายมือบ่ได้ขอบใจอีกเทื่อนึงสำหรับ
ไม่เป็นไรค่ะขอแค่พี่จาช่วยหนูก็พอแล้วอย่างพี่หนูไม่มีอะไร
อะไรสำหรับคลิปนี้น้องจ๋าและน้องยูก็ขอตัวไปก่อนทุกคน อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้ช่องน้องแฝดบอมยูและน้องจ๋าเฮ็ดคลิปนำกันต่อไปเนาะ
และน้อง
ขอบใจทุกคนที่ติดตามน้องแฝดแล้วก็ให้กำลังใจน้องแฝดเด้อที่สำคัญคาดบ่ได้ก็คือ เอฟ ซี เนาะที่คอยให้กำลังใจน้องแฝดแล้วก็อันเบิ่งคลิปน้องแฝดเนาะช่วยสนับสนุน ถ้าบ่มี เอฟ ซี น้องแฝดก็บ่มีในมื้อนี้น้องจ๋ากะกราบ
ขอบใจ
กราบขอบใจแท้ๆเนาะเพราะว่า <laughs> ที่ช่วยเหลือน้องแฝดหั่นล่ะอ่าแล้วก็ที่คอยสนับสนุนในการเบิ่งคลิปน้องแฝดทุกคลิปเนาะน้องจ๋าก็กราบขอบมุกขอบใจ
น้องยูก็กราบขอบใจทุกคนนำหลายๆเด้อ
ทุกๆ คนเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ย